สวัสดีครับ พอดีวันนี้เอาของมาส่งที่บ้านนะครับผมเป็นพวกปั๊มแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ก็เลยแวะมาดูบ่อที่ให้พี่ชายติดให้ ลูกค้าที่บ้านนะครับผมเป็นพี่ที่บ้านนี่แหละครับผมที่บ้านเกิดผมนะครับผม ก็ แวะมาถ่ายดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูแผงกันนะครับ แผงที่ใช้บ่อนี้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแผงโพลีขนาด 340 วัตต์นะครับ6แผงนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูสเปคแผงกันนะครับผม อันนี้คือสเปคของแผงนะครับ จะเป็นขนาด 340 วัตต์นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ โวลเตจ maximum ของมันก็คือ 37.8 นะครับ แล้วก็โวลต์ open circuit นี้สำคัญนะครับ 46.1 นะครับผม ก็คือรวมกันต่ออนุกรมกันห้ามเกิน 200 นะครับโวลต์ open circuit ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผมสเปคแผง ตัวนี้จะเป็นปั๊มยี่ห้อ SPD นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็น บ่อตรงนี้นะครับผมเป็นบ่อ 5 นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ปั๊ม 2 แรง อันนี้เป็นท่อออก 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ที่พิเศษอย่างหนึ่งผมจะ modify ใบพัด เดิมทีเป็น ใบพัด 6T นะครับ ตัวนี้ใบพัด 6T 5 ใบพัด แต่ว่าผม modify ให้มันเป็น ใบพัด 10T นะครับ รุ่นแรงเลยนะครับ 4 ใบพัดนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะครับผมว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ on breaker นะครับผม แล้วกด on นะครับ เพราะว่ามีการกด off ไว้นะครับ นี่มาดูกันนะครับ นี่ครับน้ำแรงมากนะครับบ่อนี้ อันนี้เป็นใบพัด 10T นะครับผมเป็น 10T 4 ใบพัดนะครับ ใช้กับปั๊ม 2 แรงนะครับผมตัวนี้ เป็นมอเตอร์2แรงนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยดีนะครับผม 96 97 โวลต์นะครับผม เป็น6แผงนะครับ 2,900 รอบนะครับ แล้วก็ 11.3 แอมป์นะครับ 1,100 วัตต์เต็มที่มันคือ 1,500 นะครับตัวนี้ แต่น้ำก็ยังแรงนะครับผมขนาดแดดไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูแดดกันนะครับผม นี่ครับมันเป็นสลัวสลัวนะครับ มันเป็นสลัวสลัวนะครับแดด ถ้าแดดแรงนี่จะแรงมากเลยนะครับ ขนาดนี้อันนี้แดดไม่แรงนะครับ แดดไม่แรงอันนี้ได้ขนาดนี้เลย ถือว่าโอเคนะครับน้ำ ก็ จะมีการสูบใส่อ้อยแล้วก็ใส่หญ้าเลี้ยงวัวนะครับของ ที่บ้านนี่แหละครับผม โอเคก็น่าจะ โอเคนะครับผม แบบนี้ อันนี้เป็นใบพัด 10T 4 ใบพัดนะครับผมสำหรับปั๊ม2แรงนะครับ หย่อนไฟ6ท่อนนะครับผมตรงนี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ